อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนเราอยู่กันที่สยามสแควร์ซอย 6 จะชวนไปกินอาหารไทยฮาลาล4ภาคใจกลางเมืองกันกับที่นี่เลย ร้าน Phrigkiao Bangkok ร้านจะตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 6 เดินทางก็สะดวกนะคะ ลง BTS สถานีสยามได้เลย ใครมาไม่ถูกเนี่ย สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Makan ไว้ติดตัวนะคะ ไว้ค้นหาร้านฮาลาลได้ทั่วไทย ส่วนใครที่มีรถนะคะแอนแนะนำให้เป็นมอเตอร์ไซค์เนาะสามารถจอดได้ตรงข้ามร้านเลย จะมีที่จอดรถนะคะ ค่าจอดรถเนี่ยเริ่มต้น 40 บาท ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างเนี่ยแอดจะบอกเลยว่าเชฟร้านนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาได้เชฟชั้นนำจาก Top Chef Thailand เนี่ยมารังสรรค์เมนู signature ของทางร้านนะคะ เมนูไม่ธรรมดาแล้วบรรยากาศก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะ ในร้านเนี่ยตกแต่งสไตล์ homey นะคะ modern ผสมผสานความเป็นไทยเนาะเริ่มจากเมนูจานแรกกันเลยนะคะ กับอาหารภาคใต้ขึ้นชื่อกุ้งผัดสตอ ที่มีรสชาติจัดจ้านตามสไตล์ปักใต้แท้ๆสตอตาอ้วนๆจากใต้ข้าวจานเดียวแอดบอกเลยว่าไม่พอสำหรับเมนูนี้ ส่วนเมนูถัดไปเนี่ยเป็นเมนูน้ำตกเนื้ออาหารฮาลาลอีสานรสแซ่บทางร้านเนี่ยใช้เนื้อวากิวมาปรุงเลยนะคะ เป็นเนื้อชั้นดีเลย เนื้อนุ่มไม่เหนียวรสชาติถึงเครื่อง ส่วนเมนูภาคเหนือเนี่ยทางร้านแนะนำเป็นข้าวซอยกับแกงฮังเลมานะคะ ซึ่ง2เมนูนี้เนี่ยเครื่องแกงและก็เครื่องเทศเนี่ยเข้มข้นมากๆ รสชาติเนี่ยติดปากหวานเค็มปลายๆกลมกล่อมสุดๆ อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำกุ้งแม่น้ำซุปโบราณนะคะ โดยทางร้านเนี่ยจะใช้กุ้งแม่น้ำขนาดไซส์กลาง แล้วก็ปรุงรสตามสไตล์แบบฉบับโบราณแท้ๆเลย คือกลิ่นหอมสมุนไพรมากๆนะคะ รสชาติถูกปากแน่นอน นอกจากเมนูอาหารคาวฮาลาลสี่ภาคแล้ว ทางร้านก็ยังมีเมนูทานเล่นแบบโบราณที่หาทานได้ยาก อย่างพวกแตงโมปลาแห้งนะคะ เป็นของทานเล่นชาววัง ปลาแห้งทำเองทานคู่กับแตงโมเย็นๆชื่นใจมากค่ะ รวมไปถึงเมี่ยงคำสำรับใหญ่ๆนะคะ และกุ้งย่างสับปะรด กุ้งแม่น้ำเนี่ยโตๆเลยกินกับน้ำยำแซ่บสไตล์ไทย ที่ร้านเนี่ยยังมีเมนูของหวานหลากหลาย วันนี้เนี่ยเราเลือกมา 2 อย่างนะคะ ขนมโคไส้มะพร้าวเป็นขนมพื้นบ้านของภาคใต้ ที่ทางร้านเนี่ยทำไส้เอง มันก็คล้ายๆกับขนมต้มของภาคกลางนั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ น้ำกะทิอบควันเทียนหอมมาก สดชื่นจากตัวลำไยแล้วก็ข้าวเหนียวเปียกนะคะ เป็นขนมคลายร้อนได้ดีเลยเมนูนี้ต้องสั่ง นอกจากอาหารอร่อยๆแล้วทางร้านยังมีบริการห้องละหมาดแล้วก็ยังมีห้องส่วนตัวให้เราจองด้วยนะคะ เป็น private room เนาะสามารถประชุมหรือว่านั่งทานอาหารเป็นครอบครัวได้ ร้าน Phrigkiao Bangkok เนี่ยตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 6 ปทุมวันนะคะ กรุงเทพเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ อาหารไทยรสชาติดั้งเดิมเดินทางสะดวกขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปตามหาร้านฮาลาลอร่อยๆที่ไหนรอติดตามชมได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม